สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูระดับชั้นอนุบาล1กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยยุงและแมลงนะคะเด็กๆ คุณครูจึงมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เรื่องด้วงจอมพลัง ด้วงจอมพลัง ถึงจะต้วมเตี้ยมตุ๊ตะ นี่ละจอมพลังผู้กล้าหาญ เด็กๆเห็นไหมคะ มีแมลงด้วงตัวใหญ่ๆ แต่น่ารักนะคะ มาพร้อมผองเพื่อนที่มีทั้งตั๊กแตน แมลงเต่าทอง จิ้งหรีด แมลงปอ ผึ้งน้อยนะคะ ดูสิคะว่าวันนี้เหล่าแมลงจะไปทำกิจกรรมอะไรกันค่ะ ด้วงจอมพลัง เรื่องโดยคุณมนฤดีทองกอย ภาพโดยคุณระติไมยหงวิสุทธิกุล ด้วงน้อยแมลงจอมแกร่ง ช่างแข็งแรงเป็นหนักหนา แต่มักเดินเชื่องช้า ต้วมเตี้ยมกว่าเพื่อนตัวใด ปีกแข็งเป็นมันวาว แถมยังมีเขาอันใหญ่ ตัวโตกว่าใครๆ สุขสดใสทุกเวลา ด้วงน้อยนะคะ เป็นแมลงจอมแกร่งที่แข็งแรงกว่าแมลงตัวใดเลยนะคะ เขามีเขาอันใหญ่นะคะ และอารมณ์ดีมาก แต่เวลาเดินเขาจะเดินช้ากว่าเพื่อนๆตัวอื่นค่ะเด็กๆ ด้วงน้อยมีเพื่อนเป็นแมลงได้แก่ ตั๊กแตน ผึ้ง แมลงปอ แมลงเต่าทอง และจิ้งหรีดค่ะเด็กๆ ดูสิคะว่าเหล่าแมลงเขาจะไปทำอะไรกันค่ะเด็กๆ วันหนึ่งฟ้าแจ่มใส เหล่าแมลงไปที่ทุ่งหญ้า ชวนกันเล่นซ่อนหา มาเถอะมา เล่นเร็วไว เต่าทองเริ่มหาก่อน ว่าเพื่อนซ่อนอยู่ที่ไหน รีบปิดตาทันใด แล้วจะได้เริ่มเล่นกัน วันนี้เหล่าแมลงนะคะ เขามาเล่นซ่อนหากันค่ะเด็กๆ โดยแมลงตัวอื่นไปซ่อนในที่ต่างๆนะคะ แต่แมลงเต่าทองจะเป็นคนตามหาแมลงตัวอื่นค่ะเด็กๆ ทุกตัวชนละมุน ต่างวิ่งวุ่นจ้าละวัน บินว่อนพันละวัน หาที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆ บางซ่อนแถวริมน้ำ บางซ่อนตามต้นไม้ใหญ่ นับถึง10ทันใด เต่าทองเริ่มหาเร็วพลัน เอาแล้วนะ ฉันจะเริ่มนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นิด 9 หน่อย 9 น้อยน้อย 10 ฉันจะไปหาแล้วนะ เอาเร็วเร็วเร็วพวกเรารีบซ่อนกันเร็ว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 ซ่อนกันเร็ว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 เต่าทองจะมาแล้วรีบซ่อนแล้ว จ๊ะเอ๋เจอด้วงก่อนจ๊ะเอ๋ด้วง วิ่งหลบซ่อนไม่เคยทัน ช้ากว่าใคร ใครทั้งนั้นถูกจับได้ในทันทีจ๊ะเอ๋ จิ้งหรีดจ๋า จิ้งหรีดอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆอย่านะอย่าคิดหนี นั่นแน่เจ้าตั๊กแตนตั๊กแตนอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆเจ้าตั๊กแตนนี่แอบอยู่ที่ใต้ใบไม้ ตอนนี้นะคะแมลงเต่าทองเจอด้วงนะคะเจอจิ้งหรีดเจอตั๊กแตนแล้วค่ะเด็กๆดูสิคะว่ายังหาใครไม่เจอบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปหาพร้อมกันเลยค่ะ อุ๊ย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 ครูแยมเริ่มเห็นมีใครซ่อนอยู่อีกนะ จ๊ะเอ๋ แมลงปอเจอแมลงปอแล้วค่ะอยู่กลางกอต้นกกใหญ่ ลองนับเอ๊ะขาดใครที่หายไปไม่เจอสักที ผึ้งน้อยอยู่ที่ไหน ตามต้นไม้หาให้ดี เหล่าแมลงช่วยกันเต็มที่ ออกตามหาผึ้งเร็วพลันเอ๊ะ ตอนนี้ เต่าทองเจอด้วง เจอตั๊กแตน เจอจิ้งหรีด เจอแมลงปอ แต่ ผึ้งน้อย อยู่ตรงไหนนะเด็กๆทำไมหาไม่เจอเลย ทุกคนก็ช่วยกันตามหา แต่ก็ยังหาไม่เจอเลยค่ะเด็กๆ โอ้โอ นั่นอะไร ผึ้งใช่ไหม อยู่บนนั้น ตั๊กแตนตะโกนลั่น เพื่อนรีบหันมองทันที เห็นผึ้งอยู่นู่นไง บินไปติดอยู่กับที่ กลางใยแมงมุมตัวดี ดิ้นไม่หลุดทำอย่างไร นั่นไงนั่นไงผึ้งน้อยติดอยู่ที่หลังใยแมงมุม เราจะทำยังไงดีแล้วแล้วพวกเราไปช่วยผึ้งน้อยกันแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันติดอยู่ที่ใยแมงมุมฉันออกไม่ได้ใครก็ได้ช่วยฉันที Help me help me ดูสิคะเด็กๆผึ้งน้อยติดอยู่ที่ใยแมงมุมค่ะเด็กๆ อุ้ยแย่แล้วเด็กๆเพื่อนแมลงต่างหวาดหวั่น นั่นแมงมุมอยู่ไม่ไกล กำลังมาที่ใย อันตรายใกล้เข้ามา แมลงปอและเต่าทองลองบินตรงเข้าไปหาฉุดดึงผึ้งออกมาฮึบไม่หลุดออกสักที ไปแมลงปอ กับเต่าทองรีบไปช่วยผึ้งค่ะหุยเล่หุยฮึบฮึบฮึบโอ๊ยทำไมมันเหนียวอย่างนี้โอ๊ยดึงไม่ออก
ฉันจะจับแมลงพวกนี้กินให้หมดเลย
เด็กๆแย่แล้วค่ะแมงมุมเดินเข้ามาใกล้เหล่าแมลงแล้วจะทำยังไงดีคะเด็กๆ จิ้งหรีดรีบปรึกษาด้วงน้อยจ๋าทำไงดี คิดหนักหาวิธีช่วยผึ้งหลุดออกจากใย ด้วงห่วงเพื่อนหนักหนา ไม่รอช้ารีบวิ่งไป ไต่ขึ้นต้นไม้ใหญ่ด้วยพลังใจเท่าที่มี มาเดี๋ยวฉันจะช่วยทุกคนเองโอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแล้วนะด้วงน้อยรีบไต่ขึ้นต้นไม้ค่ะเด็กๆเอาเร็วเร็วเร็วเราส่งกำลังใจให้ด้วงน้อยหน่อยค่ะเด็กๆด้วงน้อยสู้ๆนะ เมื่อถึงบนกิ่งไม้ ยื่นเขาให้ผึ้งทันที เกาะเขาไว้ให้ดี เดี๋ยวเรานี้จะช่วยเอง หุยเล่หุย หุยเล่หุย ลุยไม่ถอย เจ้าด้วงน้อยนั้นแสนเก่ง มุ่งมั่นพันรีบเร่ง ช่วยเหลือเพื่อนอย่างเต็มใจ เอาผึ้งน้อยเกาะเขาของเราไว้นะ จับแน่นๆนะ เอาเด็กๆช่วยกันออกแรงค่ะ หุยเล่หุย เอาหุยเล่หุย ดูสิคะว่าด้วงน้อยจะช่วยผึ้งได้หรือไม่ ชัยโย ในที่สุดผึ้งน้อยหลุดออกจากใย พ้นจากอันตรายด้วงช่วยไว้ได้ทันเวลา เพื่อนแมลงแสนดีใจ ผึ้งปลอดภัยกลับคืนมา กอดกันให้สัญญา เป็นเพื่อนรักตลอดไป เด็กๆคะด้วงจอมพลังของเราด้วงน้อยสามารถช่วยผึ้งน้อยได้ค่ะ เด็กๆปรบมือให้หน่อยค่ะ เก่งจังเลย แล้วเราแมลงก็สัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปด้วงน้อยเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆโอ้โหด้วงจอมพลังเก่งจังเลย ด้วงน้อยเก่งที่สุดในโลกเลย เด็กๆปรบมือให้ด้วงน้อยอีกครั้งค่ะ หลังจากฟังนิทานแล้วนะคะ คุณครูแยมมีคำถามจะมาถามเด็กๆค่ะ ฟังดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นด้วงน้อยจะช่วยเพื่อนอย่างไรถามคำถามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทบทวนคำถาม ถ้าเด็กๆเป็นด้วงน้อยจะช่วยเพื่อนอย่างไรนะคะ คำตอบแรกนะคะ รอหน่อยนะผึ้งน้อย เดี๋ยวจะไปตามผู้ใหญ่มาช่วยคำตอบแรกคือ ให้ผึ้งน้อยรอก่อนนะ เดี๋ยวจะไปตามผู้ใหญ่มาช่วยโอ้ คำตอบที่สองบอกว่าไม่ต้องช่วยหรอก เดี๋ยวผึ้งน้อยก็ลงมาได้เองโอ้โหใจร้ายจังเลยคำตอบที่สองบอกว่าไม่ต้องช่วยอุ้ยถ้าไม่ช่วยเนี่ยผึ้งน้อยต้องโดนแมงมุมกินแน่ๆเลยค่ะเด็กๆคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่หนึ่งนะคะ รอหน่อยนะผึ้งน้อย เดี๋ยวจะไปตามผู้ใหญ่มาช่วย หรือถ้าเราสามารถช่วยเพื่อนได้นะคะ เราก็อาจจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนเลยค่ะเด็กๆนิทานของคุณครูแยมสนุกไหมคะ สำหรับวันนี้ นิทานของครูแยมมีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าคุณครูแยมจะมาเล่านิทานก่อนนอนให้เด็กๆฟังค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ